สงสารอีต้นผักชีจริงๆเลยแล้วอีต้นผักชีกูเนี่ยเข้าคิวตั้งแต่แม่สายคิวยาวแม่งไปถึงปัตตานีอีต้นผักชีกูอยู่สุไหงโกลกแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวมันวะอีต้นผักชีกูยืนรออยู่นะเนี่ย สงสารแต่ต้นผักชี อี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  อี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  สงสารต้นผักชี เข้าคิวตั้งแต่แม่สายแม่งคิวยาวไปถึงสุไหงโกลกอีต้นผักชีอยู่แถวแถว คิวรถตู้หาดใหญ่แม่งไม่ถึงคิวมันสักที <laughs> พี่ทาคิโอมีแฟนแล้ว เอามีคนบอกว่าไม่รู้จักอีต้นผักชี ก็แซวมึงเล็กๆน้อยๆแหละมึงคืออย่าไปเครียดมากชีวิตมันเครียดเยอะแล้วแล้วการมุ้งการเมืองอ่ะการมุ้งการม้างของมึงอ่ะมันก็เครียดเยอะแล้วมึงไม่ต้องเครียดหรอกอีกแป๊บนึงเดี๋ยวมึงมีเรื่องที่เครียดมากกว่า เรื่องอะไรเครียดกว่าคะดรมัลลิกาอีกเดือนสองเดือนได้ข่าวว่า ตุลาการศาลเขาก็จะต้องพิจารณาคดีสี่สิบสี่คนของมึงอ่ะ <laughs> ไม่รู้ใครจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> ใครจะได้ไปต่อหรือใครจะได้พอแค่นี้ <laughs> กูบอกแล้วอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองมึงจะไปล้มรัฐธรรมนูญกูได้อย่างไรกันน่ะก็ในเมื่อรัฐธรรมนูญมึงยังไม่ได้ฉีกถ้ามึงอยากใจง่ายๆอยากจะฉีกรัฐธรรมนูญง่ายนิดเดียวมึงไปให้ท่านผู้บัญชาการทหารบกปฏิสังขรณ์สิ ถ้าเกิดท่านผู้บัญชาการทหารบกปฏิสังขรณ์เมื่อไหร่ง่ายนิดเดียวนั่นแหละมึงอ่ะได้ล้มได้ฉีกรัฐธรรมนูญแน่นอนโดยที่มึงไม่ต้องไปแก้ไขอะไรเลยไม่ต้องแก้ไขไม่ต้องประชามติไม่ต้องเสียงบประมาณให้ท่านผู้บัญชาการทหารบก แบบมาอย่างเดียวเลย เข้าใจป่ะ ปล่อยท่านผู้บัญชาการทหารบกคนเดียวรัฐธรรมนูญก็โดนฉีกเรียบร้อยแล้วมึงจะไปยากยุ่งยากใช้เงินงบประมาณ สองหมื่น สามหมื่น ล้านทำไมล่ะถ้ามึงอยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวจริงๆ
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญทหารของไทยเก่งกาจใจชะกัน องอาจฝ่าฟันรุกรานปัจจาหากศัตรูจู่จะยกมาเขาอาสาฟันฝ่ารักษาถิ่น เราเกิดเป็นไทยสมใจอาจินปราบฤทธิ์ปูอยู่บนพื้นดินจะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย ทัพบกปกป้องคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอมหมู่อมิตรใดเลือดและเนื้อพลีให้ยอมถวาย ต่างยอมอุทิศใจกายชีวามาลายยอมตายเพื่อชาติเรารบจนใจขาดเพื่อชาติของไทย องอาจฝ่าฟันรบรันบัจจาหากศัตรูจู่จะยกมาเขาอาสาฟันฝ่ารักษาถิ่น เราเกิดเป็นไทยสมใจอาจินปราบริปูอยู่บนพื้นดินจะประหารให้สิ้นพื้นดินไทย ทัพบกปกป้องคุ้มครองชาติไทยจะไม่ยอมมัวมิตรใดเลือและเนื้อพลีให้ยอมถวาย ต่างยอมอุทิศใจกายชีวามาลายยอมตายเพื่อชาติ
แล้วเพลงก็ยาวซะด้วยนะ
ขาดเพื่อชาติของไทยณรงค์การ
เพลงก็ยาวซะด้วย <laughs> มาทหารบกยาวมาก <laughs> เป็นเพลง เป็นเพลงที่คุณพี่เป็นเพลงที่พี่ทาคีอวยเห็นโบแดงแสลงในใจแสลงใจตลอดเลยแต่ละคนไอ้พวกหน้ายาวหน้าสั้นแสลงใจตลอดเพราะเพลงนี้ออกมาแสลงใจตลอด โอเคนะคะทุกๆคนตามนั้นนะคะค่ะ ตอนนี้มีคนนั่งร้องไห้เสียใจอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีคนนั่งร้องไห้เสียใจอยู่เสียใจเรื่องอะไร เสียใจเรื่อง คุณชายพัตบองเพชร คุณชายพัตบองเพชรเปิดตัวแฟน <laughs> อีต้นผักชี นั่งร้องไห้ เสียใจคิวไม่ถึง <laughs> อีสงสารแต่แม่ปาบู อู อู <laughs> แล้วฟันกูเป็นอะไรวะ เดี๋ยวกูขอกินน้ำก่อนนะกูขอกินน้ำก่อนแม่ง มึงคิดว่าการที่เขาควงกันไปเที่ยวถึงนิวยอร์กมึงคิดว่ายังไง มึงมึงคิดว่ายังไงอะ จะไปเหลือเหรอ <laughs> จะไปเหลือเหรอ <laughs> ไม่เหลือหรอก <laughs> เขาควงกันไปเที่ยวดีดอกมึงไม่ต้องรอต่อคิวไม่เหลือถึงมึงหรอก <laughs> โอ้ยกูสงสาร <laughs> สงสารอีต้นผักชีโอ้ยรอคิวตั้งรอคิวยืนยืนยืนเสลอยืนตะเหลอยืนเสลอสลาตั้งแต่แม่สายยันเชียงใหม่คิวยาวไปถึงหางเบ้าที่เจอสุไหงโกลกปัตตานีอีนี่คิวกำลังมาถึงตรงใกล้จะถึงคิวอีนี่แล้วปรากฏอีนี่แม่งอยู่อู่รถแถวแถวจังหวัดอะไรนะแถวอำเภอขนอมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเอออำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชแม่งไม่ถึงคิวมันสักทีโอ้ปรากฏว่า <laughs> น้องก้อยต้อยตีวิตฟาดไปซะละ นอนฟังเครื่องไฟ <laughs> ต้องนอนฟังเครื่องไฟละโอเคนะ
Now, I'd like all of you to, for the first time,
มึง
as a C E O.
<laughs> มึงต้องนอนฟังเครื่องไฟแล้วงานนี้ <laughs> ค่ะ ทั้งหมดเป็นบทเพลงของแม่พึ่งต้องขอขอบพระคุณ แม่พึ่งด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะเปิด ขออนุญาตเปิดนะคะขออนุญาตเปิดเลย ขออนุญาตเปิดขออนุญาตเปิดโอเคนะคะทุกคนค่ะนอนฟังเครื่องไฟนะคะ ทั้งหมดจบการแสดงค่ะทั้งหมดเป็นการแสดงนะคะถ้าใครถือสาดิฉันจะฟ้องค่ะ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะสำหรับ Sleeping Mask นะคะวันนี้เราจัดราคาพิเศษก็คือราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบซึ่งถามว่าพิเศษตรงไหนไม่เป็นราคาที่ไม่ได้ flash sale คือเป็นราคาที่ไม่ได้ลดอะนะคะ คือกูทำลดไม่ทัน กูขายไปเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะกระปุกใหญ่นะคะห้าสิบกรัมซึ่งใช้ได้นานมากนะคะหนึ่งเดือนเป็นต้นไปนะคะแต่ขณะเดียวกันมันก็มาร์กนะคะแล้วผิวมันจะละเอียดแล้วรูขุมขนทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยรูขุมขนจะกระชับแล้วก็เล็กลงสิ่งที่ได้เห็นผลชัดที่สุดก็คือใช้ครั้งแรกก็คือเห็นผลครั้งแรกนั่นก็คือว่าแก้มจะนุ่มภายในครั้งแรกที่คุณใช้หลังจากนั้นคุณใช้อย่างต่อเนื่องสิ่งที่เห็นได้ชัดภายในครึ่งกระปุกก็คือผ่านไปครึ่งกระปุกรูขุมขนคนจะเล็กลงส่วนรูอื่นอาจจะโบแต่ว่ารูมันรูขุมขนเนี่ยมันจะเล็กนะคะรูอื่นไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดิฉันนะคะรูอื่นที่อาจจะใช้มาแล้วหรืออะไรก็ตามแต่หรือใช้มานานแล้วหรืออะไรมันจะสึกหรอขนาดไหนดิฉันไม่เกี่ยวเลยนะคะดิฉันไม่เกี่ยวคือแต่ว่ารูที่ดิฉันการันตีได้คือรูขุมขนนะคะรูขุมขนบนใบหน้าเมื่อคุณใช้ตัวนี้นะคะมันจะเล็กลงแต่ว่ารูอย่างอื่นที่ใช้การมาแล้วแล้วแม้ว่าเราจะมีแฟนใหม่อันนั้นไม่เกี่ยวกับดิฉันนะคะอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดิฉันเลยอันนั้นเป็นเรื่องต้องรีแพร์ <laughs> พอดีกูเป็นคนปากหมา แต่ว่าหน้าตาดี <laughs> กูอาจจะพูดจาไม่ดีกับพวกมึงแต่ว่ากูเป็นคนปากหมาแต่กูหน้าตาดีนะ เฮ้ยกูก็เหนื่อยจริงๆกับชีวิตกูนะแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณซื้อหนึ่งกระปุกฉันจะอภินันทนาการนะคะผ้ายันสมเด็จธงชัยให้หนึ่งผืนเพราะกูมีอยู่เยอะเลย <laughs> เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปหนึ่งกระปุกให้ผ้ายันหนึ่งผืนอภินันทนาการ <laughs> เอ้ยอีเจ๊ทำเป็นแหมดัดจริตดัดจริตอ่อนโยนแต่โลก ด็อกเตอร์เขาก็อย่างนั้นอย่างนี้ก็เพิ่งจะคบกัน อีอีหอยหลอด มึงอีหอยหลอด ถ้ามึงกับมึงเป็นแฟนกันถ้ามึงเป็นแฟนกับถ้ามึงกับมึงถ้ามึงกับมึงเป็นแฟนกันแล้วมึงไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันมึงคิดว่าจะรอดเหรอ แหมนิวยอร์กก็หนาวซะด้วยสิหิมะก็ตกหิพายุหิมะก็มามึงคิดว่าจะนอนคนเดียวเหรอไม่ บ้ามึงก็สึงตึงถ้ามึงนอนคนเดียวก็มึงก็โง่แล้วบ้าใครเขานอนคนเดียวเวลาไปต่างประเทศไว้ นอนฟังเครื่องไฟสิคะนะคะต้นผักชี ต้นผักชีต้องนอนฟังเครื่องไฟค่ะ โอ้ยอีเพอร์เจอร์อีพวกเบบี้บูมจินตนาการวัยรุ่นสมัยนี้ไม่เหมือนกับตอนมึงสมัยก่อนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องขีดเส้นเวลามีผู้ชายเข้าบ้านนะคะจะต้องผ่านด่านนั่นด่านนี่นะคะเข้าประตูบ้านก็ไม่ได้เข้าประตูหลังก็ไม่ได้ประตูหน้าก็ไม่ได้นะคะถ้าเกิดมีเพื่อนจะไปนอนที่บ้านนะคะจะต้องเป็นเพื่อนผู้หญิงและก็กระเทยก็ไม่ได้คือมันมึงเป็นวัยรุ่นสมัยวัยมึงเป็นอีเจ baby boom อีเจ Gen X Gen Y Gen Z เอ้ยไม่ใช่อีเจ Gen Gen X Gen baby boom Gen Y Gen X Gen baby boom ไม่ใช่วัยรุ่นสมัยคุณนะคะวัยรุ่นสมัยนี้ค่ะ มึงไม่รู้หรอกค่ะนโยบายพรรคเขาอะฟรีเสรีอะ นโยบายขายฝีอย่างเสรีค่ะนโยบายพรรคเขาคือ มีอาชีพขายฝีอย่างเสรีค่ะ รุ่นมึงเอาหมอนกั้น แต่รุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาฝีเสรีค่ะ เออ อีหอย มึงจะไปทันเขาได้ยังไงกันล่ะเขาใช้กันตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วสมัยเนี้ย รุ่นมึงเบบี้บูมเนี่ยอายุสี่สิบยังขมิบอยู่เลยโอ้ยหอยหลอดรุ่นนี้เขาใช้ฝีกันตั้งแต่อายุสิบแปดแล้ว ฝี ห้าจี ใครจะเหมือนใครจะเหมือนใครจะเหมือนฝีแบบรุ่นโกดักอย่างมึงล่ะ ฝีรุ่นโกดัก ฝีรุ่นโกดักอย่าขมิบอยู่นั่นแหละ อายุสี่สิบแปดยังไม่ได้ใช้เลย โอเค มึงมีใครซื้อกูไหมเนี่ย ที่กูพูดไปทั้งหมดเนี่ย ไม่มีใครซื้ออะไรกูแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกูขออนุญาตปิดก่อน ฟีรุ่นโกดัก ฟีรุ่นฟูจิ อ่ะ จะถึงร้อยยังห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะเหลืออีกห้ากระปุกจัดไปค่ะสาม สอง หนึ่ง แปดจัดไปค่ะตัวนี้นะคะใครที่ได้ Sleeping Mask ของดรมัลลิกาไปนะคะจัดไปที่ราคานะคะหนึ่งอ่าขอโทษค่ะจัดไปที่ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทและนี่คือ Sleeping Mask ที่ทำให้หน้าของคุณนะคะรูขุมขนเล็กลงรูขุมขนของคุณจะไม่บานกระโทโลหลังจากที่คุณกินปลากระป๋องผสมกันกับมาม่าแดกไปทุกวันทุกวันทุกวันโดยเฉพาะคุณกินมาม่าเยอะมากคุณกินบะหมี่เยอะมากทั้งหมดเป็นผงชูรสคุณร้านกินร้านอาหารนอกบ้านทั้งหมดมีผงชูรสแดกส้มตำไปวันละสองห่อสองห่อทั้งหมดเป็นผงชูรสเพราะฉะนั้นทำไมคะผงชูรสคุณกินไปเถอะเพราะว่าคุณชอบกินคุณก็กินไปเถอะแต่ว่ารูขุมขนของคุณนะคะผิวของคุณมันจะรูใหญ่เพราะผิวรูใหญ่เพราะว่าผงชูรสทำให้รูขุมขนมันขยายกว้างดังนั้นคุณก็ใช้เนี่ยค่ะตัวนี้ Sleeping Mask ดรมัลลิกากระชับรูขุมขนนะคะกระชับรูขุมขนค่ะทุกคนตัวนี้รูขุมขนจะแคบแล้วก็เล็กลงทำให้หน้านั้นเนียนหน้าดูเด็กลงและขณะเดียวกันนะคะอันอื่นไม่ว่าจะเป็นผิวหมองๆคล้ำๆซีดๆเซียวๆมันก็จะจางหายไปแล้วผิวของคุณจะออร่าเกิดและตัวนี้นะคะมันเป็น Sleeping Mask Sleeping Mask แปลว่าอะไรมึงทาทั้งหน้านะคะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเหมือนมาร์กหน้าจากนั้นมึงก็นอนไปเลยและไม่ต้องล้างออกไม่ต้องเช็ดออกจากนั้นตอนเช้าตื่นมึงต้องตื่นด้วยนะคะตื่นพอตื่นมาเสร็จพอตื่นมาเสร็จจากนั้นอาบน้ำล้างหน้าหน้าจะนุ่มมากหยิบแก้มแล้วหน้านุ่มผ่านไปประมาณเจ็ดวันรูขุมขนเล็กลงคุณใช้ทุกวันทุกวันทุกวันหรือไม่วันเว้นวันก็ได้หรือไม่สัปดาห์หนึ่งถ้าเกิดขี้เกียจมากๆสามครั้งสี่ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้ใช้ตอนกลางคืนตอนที่คุณหลับโอเคนะคะ Sleeping Mask โอเคค่ะ แต่วันนี้ดรมัลลิกาจะจัดสัมมนาคุณนะคะนั่นคือใครซื้อหนึ่งกระปุกดรมีของสัมมนาคุณบังเอิญว่าไปได้มานี่มีเพื่อนเอามาให้นะคะและทั้งหมดดรมัลลิกามีร้อยผืนล็อตแรกนี้มีร้อยผืนถ้าเกิดมันหมดกูก็ไม่รู้จะไปขอเขาที่ไหนเหมือนกันแต่มีร้อยผืนทีนี้มีคนนะคะซื้อไปทั้งหมดเท่าไหร่ละ เก้าสิบกระปุกละทุกคน หนึ่งกระปุกดรมัลลิกาจะให้อันนี้หนึ่งผืนหนึ่งกระปุกให้อันนี้หนึ่งผืนหนึ่งกระปุกให้อันนี้หนึ่งผืนที่ให้อันนี้เพราะว่าสัมมนาคุณให้นะคะสัมมนาคุณอภินันทนาการจากดรมัลลิกาช็อปอภินันทนาการจากดรมัลลิกาช็อปนี่คือนะคะยันธงชัยจากวัดไตรมุตอันนี้คือยันที่รุ่นพระพุทธทองคำสุโขทัยไตรมิตรนะคะพระพุทธรูปทองคำสุโขทัยไตรมิตรเพราะฉะนั้นใครอยากจะได้ตัวนี้นะคะจัดไปเลยค่ะและตัวนี้นะคะจะมีนะคะรุ่นนี่รุ่นครุฑครุฑนี่คือรุ่นแรกรุ่นแรก ครุฑนี่คือรุ่นแรกผ้ายันรุ่นแรกคือดรมัลลิกาอยู่ตรงนู้นมีรุ่นครุฑเห็นไหมเนี่ยครุฑคือรุ่นแรกนะคะนั่นคือรุ่นแรกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครได้รุ่นแรกไปนั่นแปลว่าเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิประมาณยี่สิบเจ็ดปีแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้รุ่นนั้นรุ่นอันนี้รุ่นล่าสุดรุ่นล่าสุดปรากฏว่าปรากฏว่านะคะคือคุณคุณพี่ที่เขาเอามาเอามาแบบว่ามอบให้ดรมัลลิกาไว้เขาบอกเอาไปให้เอาไปเลยดรฉันให้เธอให้มาร้อยผืนฉันก็เลยได้มาฉันก็เลยเอาไปฉันก็จะสัมมนาคุณนะคะอภินันทนาการให้กับลูกค้าของฉันดีกว่าเพราะฉันรู้ว่าลูกค้าของฉันก็น่ารักน่ารักดีๆทั้งนั้นเวลาเอาไปนะคะคุณพี่เอาไปใส่กรอบแบบนั้น คุณพี่เอาไปใส่กรอบแบบนั้นแล้วก็เอาไว้บนหัวเตียงเอาไว้หน้าบ้านเอาไว้ทางเข้าบ้านเอาไว้ตรงทางเข้าร้านเอาไว้ตรงหน้าหน้าทางเข้า ทางเข้าตรงไหนก็ตามแต่ที่คุณจะต้องเก็บเงินเก็บทองแล้วก็นะก็โกยเงินโกยทองอ่ะให้เอาไว้ตรงหน้าประตูนั้นเลยเลิศมากอ่ะถ้าใครอยากได้นะคะก็ตอนนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่ผืนแล้วค่ะอ่าโอเคฉันให้อีกตั้งทั้งหมดนะคะ ห้าผืนสุดท้ายนะคะ กดไปที่ตรงนี้ค่ะกดไปที่กล่องเขียวตัวนี้นะคะดรมัลลิกาปักตะกร้าให้แล้วนะคะกดไปหนึ่งกล่องดรมัลลิกาจะสัมมนาคุณให้หนึ่งผืนใครกดไปหนึ่งกล่องให้หนึ่งผืนให้โควต้าแค่คนละหนึ่งกล่องเท่านั้นนะคะหนึ่งกล่องให้หนึ่งผืนหนึ่งกล่องสัมมนาคุณให้หนึ่งผืนหนึ่งกล่องมอบให้หนึ่งคูณและนี่นะคะจะมีนะคะนี่ค่ะ พุทธคุณธรรมคุณต่างๆแล้วก็จะมีคาถานะคะ